รอบนี้จะรอดไหมเพื่อน
คิดว่าน่าจะรอด
เพิ่งได้หน้ากากไปอันเดียวเอง
<laughs> เพื่อนเพื่อนเพื่อนเอาย่องไวมา เพื่อนที่ชื่อ คาดีอ่ะ
เธอฉันต้องการ quest ปั่นไฟอ่ะเธอปั่นกับฉันหน่อย
เธออยู่ตรงไหนอ่ะ
หลังเธอ
อ่ะเธอเปิดหีบอยู่เหรอ
อืม
ตรงนี้มีเครื่อง
ตรงไหน
แมวฉัน ตรงนี้ไง เฮ้ย แมวฉันวิ่งชนกระจก เฮ้ยอะไรวะ กาทิ กระจกแตก
ล่าสุดแมววิ่งชนกระจก แมวเกิดการฆ่าตัวตายเกิดขึ้น มาช่วยฉันปั่นไปยืนแอบอะไรตรงนั้นคะ
ดุแมวมา เธอดูด้วยนะเผื่อเป็นตัวสเตล ทำไมมันเงียบเหลือเกิน
จริง เงียบแปลกๆ ตรงนี้ต่อไหม
นี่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 
อุ๊ยมาแล้วโอนิสุกะ ปอมันแวะไปเครื่องปอ อีกเครื่องก็ล้มมาไม่
แอบแอบ ใครโดนไล่ เพื่อนโดนไล่
นิ่งอ่ะเขานิ่งอ่ะ
เขาหลอกเอาเปล่าวะ
เขาใจดี เขาเป็นฆาตกรใจดี
กินส้มตำมีกลิ่นปลาร้าเลย ฉันอยู่ตรงที่เดิมเธอกลับมาปั่น
อ้ายไม่ใจดีแล้วมันโกหก
เขาหลอกลวง เธอมันมีอะไรไม่รู้ด้วยอ่ะ มันมีรูน
อย่าทำร้ายหนู หนูใช้ perk มารยาหญิงแล้วนะ เธอระวังนะระวังไม่ใช่ว่า late game ตีทีเดียวล้มนะ
ใช่ มันดูดเลือดเราไง
ไล่ฉันตอนนี้ฉันแจกเลือดฆาตกรหนักมาก
พี่ปอ เดี๋ยวฉันจะวิ่งหาโทเทม อุ้ยฉันเจอโทเทมไฟ เจอรูนแล้ว เต้าหู้ แล้วไปอยู่ข้างนอกเลย
เฮ้ยตีโดนได้ไงอ่ะงงมาก
มันผีมันแขนยาวขึ้นอ่ะ
ทำไมเขาทำแบบนั้นอ่ะ
พีข้ามหน้าต่างได้ตลอดเลยอ่ะ เพื่อนปั่นไปเราจะไปหาโทเทม สองอันละ ไม่ต้องตามมาได้ไหมวิ่งไปทางอื่นคนละทางอ่ะ
<laughs>
เออเธอไปทางซ้ายฉันไปทางขวา ในวิหารหาหรือยัง สามอัน
อะไรฉันยังปั่นไฟไม่ได้สักเครื่องเลยนะ
แล้วคือมันไม่ตีเธอแล้วเหรอ
ไม่รู้เขาเล่นแปลก
ว้าย
ๆอุ๊ยออกก่อนฉันต้องเอา quest
ยังไม่เจอเสาเลย ใครเดินไปแป๊บๆเขามาหาเสา
ทำไมเขาให้ฉันเปย์ไม้ทุกแผ่นเลยวะอีบ้า ไม่ใช่จะฆ่าฉันนะ
เขามาแจกแต้มเฉยๆหรือเปล่า
อุ๊ยอุ๊ย
เพื่อน
เมคเปิดประตูหรือยัง
กำลังเปิด หรือว่าฉันไม่ได้เอาไอ้นี่มาวะ ก็เอามานี่หว่า เลย ยังไม่เจอเลย
ปอประตูไหนอ่ะ
นี่ไงประตูอยู่ข้างหน้านี่ไง
เธอเปิดประตูไว้เลย ฉันไปช่วยเพื่อนก่อน
ฉันวิ่งหาเสาอยู่ มันไม่มีเลยเธอมันเป็นไปได้ยังไง
มันมีเหมือนที่ฉันหาไม่เจอ
แขวนเลยเพื่อนเดี๋ยวเรายกเอง อีเพื่อนก็รีบเปิดประตูเกิน
ฉันได้ยินเหมือนมันอยู่ใต้ดินอ่ะเธอ
เดี๋ยวฉันลงไปดูก่อน คือถ้าตายก็ไม่เป็นไรอ่ะ
ทำไมอ่ะ
ให้ผีได้แต้มไปให้ผีได้แต้มไป ให้ฆาตกรได้แต้มไปเพราะว่าฉันหาเสา
ไงเสียงมันเกิดแล้ว
ผีมันฆาตกรมันอยู่ข้างหลังฉันฉันไม่ได้ยินเสียงอะไรเลยนอกจากเสียงดนตรีของฆาตกร อยู่ไหนวะ
<laughs>